พี่น้องเอาว่าวมาตากแดดนะครับ หลังจากหิมะตกมาหลายมื้อ ยังเหลือเศษซากเต็มอยู่ มื้อนี้แดดดีครับ เอามาตากแดดจักหน่อย ในห้องก็ยังเหลือหลายตัวอยู่ เอาซุมที่อยู่ในข้างนอกนะครับ เอามาตาก อันนี้ลายธงชาติ 150 เซน บ่ได้ลองพี่น้อง บ่ได้ลองนะครับผม แล้วก็จุฬาน้อย 100 เซน บ่มีลมครับมื้อนี้ แต่ว่าแดดดี วันหยุดพี่น้อง แดดดีแฮง หิมะก็เริ่มละลายนะครับผม มื้อนี้แดดดีก็เลยมาตาก เดี๋ยวก็ตกมาอีกคือเก่าล่ะพี่น้อง หิมะ ตากแดดจักหน่อยนะครับผม หนาวมาหลายมื้อแล้ว